คุณเคยลองจินตนาการถึงวันที่ประเทศไทยมีสมองดิจิทัลเป็นของตัวเองไหม ที่มันไม่ได้ถูกควบคุมโดยซิลิคอนแวลลีย์ไม่ใช่โปรแกรมจากจีนหรือยุโรป หลายคนคิดว่าไทยเราตามหลังเทคโนโลยีอยู่ไกล โดยเฉพาะเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ AI แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือ AI ไทยกำลังเกิด และนี่ไม่ใช่แค่การซื้อซอฟต์แวร์มาใช้ แต่มันคือโครงการระดับชาติที่ถูกซุ่มพัฒนาอย่างจริงจัง รัฐบาลไทยได้เริ่มต้นยุทธศาสตร์ AI แห่งชาติ ที่มีเป้าหมายสูงสุดคือ การที่เราต้องมี Large Language Model หรือโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่เป็นของไทยแท้ๆ เพื่อให้มั่นใจว่าอนาคตของประเทศ ข้อมูลและความมั่นคง จะไม่ถูกฝากไว้ในมือของบริษัทต่างชาติเพียงอย่างเดียว หัวใจของโครงการนี้คือการสร้างสมองที่เข้าใจภาษาไทยได้ลึกซึ้งที่สุดเท่าที่เคยมีมา ย้อนกลับไปที่ปี 2568 รัฐบาลได้เริ่มผลักดันโครงการนี้อย่างเป็นทางการ ภายใต้การนำของกระทรวงดิจิทัล และหน่วยงานวิจัยด้านเทคโนโลยีอย่าง NECTEC และ AIT โดยมีเป้าหมายที่ทะเยอทะยาน คือการสร้าง AI ของไทย สิ่งที่เรากำลังพูดถึงคือการเทรนไทย LLM ที่มีขนาดใหญ่ในระดับ 7,000 ล้านพารามิเตอร์ ตัวเลขนี้คือจำนวนจุดเชื่อมต่อในระบบประสาทเทียมของ AI ที่ทำให้มันมีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ และสร้างสรรค์ข้อความได้ใกล้เคียงมนุษย์ ลองนึกภาพ AI ตัวนี้จะไม่ได้แค่เข้าใจภาษาไทยกลางแบบพจนานุกรม แต่มันจะเข้าใจความซับซ้อนของภาษาไทยในชีวิตจริง ตั้งแต่ภาษาพูดทั่วไป คำแสลงที่เปลี่ยนไปตามยุค ไปจนถึงสำเนียงท้องถิ่นอย่าง เดอ ของอีสาน บอ ของเหนือ หรือแหม ของใต้ นั่นหมายความว่ามันจะเป็นที่ปรึกษาที่แม่นยำที่สุดสำหรับคนไทยทุกคน ภายใต้ร่มเงาของ AI แห่งชาติ ไม่ได้มีแค่การสร้างโมเดลภาษาเท่านั้น แต่มี 6 โครงการหลักที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ ที่จะนำ AI ไปใช้ในทุกภาคส่วนของประเทศ 1. ไทย LLM ซึ่งคือโครงการเรือธงในการสร้างรากฐานด้านภาษาที่เราได้พูดถึงไปแล้ว เพื่อให้เกิด AI ที่สื่อสารและทำงานได้ในบริบทไทยโดยเฉพาะ 2. ระบบ AI ตรวจจับการฉ้อโกงทางการเงิน ในยุคที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ครองเมือง AI ตัวนี้จะทำงานในธนาคารของรัฐ ใช้ Machine Learning ตรวจจับรูปแบบธุรกรรมที่ผิดปกติแบบ Real Time ซึ่งจะช่วยปกป้องเงินเก็บของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้นมาก 3. AI ด้าน Smart Healthcare AI จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยแพทย์ ช่วยอ่านภาพทางการแพทย์ เช่น ฟิล์มเอ็กซเรย์เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงของโรค หรือตรวจหามะเร็งในระยะเริ่มต้นได้เร็วกว่าสายตามนุษย์ ลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ห่างไกล 4. AI เกษตร หรือ Agri AI เปลี่ยนภาคเกษตรกรรมแบบเดิมๆ ให้กลายเป็นเกษตรแม่นยำ AI จะวิเคราะห์ภาพจากโดรน เพื่อตรวจสภาพดิน ระดับน้ำ และระบุโรคพืชหรือศัตรูพืชที่กำลังระบาดในแปลงนาทำให้เกษตรกรสามารถตัดสินใจใช้ปุ๋ย หรือยาฆ่าแมลงได้อย่างจำเพาะเจาะจง ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต 5. AI วิเคราะห์ภัยพิบัติ และการคาดการณ์น้ำท่วม ใช้ AI ในการประมวลผลข้อมูลสภาพอากาศ ระดับน้ำในเขื่อน และข้อมูลภูมิประเทศ เพื่อคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม หรือภัยพิบัติล่วงหน้าทำให้การอพยพ และการจัดการทรัพยากรช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็ว และแม่นยำมากขึ้น 6. AI ภาครัฐ หรือ e-government AI นี่คือการปฏิวัติระบบราชการ AI จะช่วยในการจัดการเอกสาร การตอบคำถามประชาชนอัตโนมัติ หรือการช่วยร่างหนังสือราชการ ลดขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนและน่าเบื่อหน่ายทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการของรัฐได้ง่ายและเร็วขึ้น คำถามคือ ไทยใช้พลังอะไรในการเทรนโมเดลขนาดใหญ่นี้ ตามข้อมูล ไทยได้ใช้พลังประมวลผลจากศูนย์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์แห่งชาติ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านการคำนวณที่ทรงพลังที่สุดของประเทศ การมีโครงสร้างพื้นฐานนี้เป็นของตัวเอง คือแต้มต่อที่สำคัญมากเพราะ การเช่าใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จากต่างชาติ มีราคาแพงมหาศาล และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ ผลลัพธ์จากการทดลองเบื้องต้น ทีมวิจัยไทยสามารถเทรนโมเดล AI ที่เข้าใจคำสั่ง และให้คำตอบเป็นภาษาไทยได้แม่นยำกว่าระบบ Google Translate ถึง 3 เท่าในบางบริบท นี่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าบริบทไทยนั้นสำคัญแค่ไหน และ AI ที่เกิดจากคนไทยที่เข้าใจบริบทนี้ ย่อมเหนือกว่า AI ต่างชาติ ที่ถูกเทรนด้วยภาษาหลักอย่างภาษาอังกฤษมาอย่างแน่นอน ถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จ ไทยจะไม่เพียงแต่ตามทัน แต่จะกลายเป็นประเทศแรกในอาเซียน ที่มีโมเดล AI ระดับชาติของตัวเองอย่างสมบูรณ์ ทำไมเราถึงต้องทุ่มเทขนาดนี้ เพราะ AI ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือช่วยตอบคำถาม แต่ AI คือเครื่องมือที่ควบคุมข้อมูลทั้งหมด ในโลกยุคใหม่ ข้อมูลคือพลัง ใครที่สามารถควบคุม AI ที่ประมวลผลข้อมูลของประเทศได้ คนนั้นก็สามารถกำหนดทิศทางเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคงของประเทศได้ตามไปด้วย ดังนั้นการสร้าง AI ของตัวเอง จึงเป็นเหมือนการประกาศอิสรภาพทางดิจิทัลที่ชัดเจนว่า เราจะไม่ให้สมองของประเทศอยู่ในมือคนอื่นอีกต่อไป เราจะไม่ขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จากอีกซีกโลกอีกแล้ว และนี่คือเกมที่ไทยกำลังนำหน้าในอาเซียน ในขณะที่เวียดนามและมาเลเซียเพิ่งเริ่มพัฒนา AI แห่งชาติในช่วงปี 2566 ไทยได้เริ่มดำเนินการล่วงหน้าไปแล้ว 1 ปีเต็ม และเมื่อไทย LLM ตัวเต็มเปิดใช้งานได้ในปี 2570 ไทยมีศักยภาพที่จะเป็นศูนย์กลาง AI ในอาเซียนในอนาคต เหมือนที่สิงคโปร์เคยเป็นศูนย์กลางทางการเงินมาก่อน นั่นคือบทบาทใหม่ที่ไทยกำลังมุ่งหน้าไป สุดท้ายนี้ โครงการ AI แห่งชาติของไทย อาจเป็นก้าวที่เล็กมากในสายตาของคนที่ไม่สนใจเทคโนโลยี แต่สำหรับวงการนี้นี่คือก้าวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก้าวหนึ่ง สู่อิสรภาพทางดิจิทัล และถ้าในวันข้างหน้า ประเทศไทยมี AI ที่คิด วิเคราะห์ และพูดภาษาไทยได้ดีกว่าใครในอาเซียน มี AI ที่ช่วยรักษาคน ช่วยเกษตรกร และจัดการภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะยังคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ตามหลังเทคโนโลยีอยู่ไหม